อยากจะฝากคุณอุ๊งอิ๊งไว้นะครับ ก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาประเทศชาตินะครับ จริงๆก็มีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง แล้วก็มีเรื่องของปัญหาบ้านเมืองปัญหาสังคมนะครับ ก็เรื่องของเศรษฐกิจปากปากท้องคุณอุ๊งอิ๊งก็คงมีกุนซือดีหลายๆท่านนะครับรวมถึงท่านท่านคุณพ่อด้วยนะครับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งก็เก่งมากครับหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คือเรื่องของการจัดการเรื่องหนี้สินครัวเรือนครับคุณอุ๊งอิ๊งก็อยากจะแจ้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของประเทศไทยณปัจจุบันนะครับคือไม่ได้แยกแยะครับไม่ได้แยกแยะเรื่องของสาเหตุของหนี้สินนะครับซึ่งซึ่งอยากจะให้คุณอุ๊งอิ๊งลองลองเรียกทีมนะครับหรือเรียกทางกระทรวงการคลังหรือขอข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับว่าตัวเลขหนี้สินของประเทศไทยตอนนี้เป็นกี่ล้านล้านบาทแล้วสำหรับหนี้ครัวเรือนนะครับซึ่งก็มีส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเกิดจากวิกฤตจาก โรคระบาดโควิดนะครับเมื่อ สองพันยี่สิบ นะครับที่ผ่านมาก็ก็ทำให้มีภาระหนี้สินของ คนชั้นกลางภาระหนี้สินของครัวเรือนค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นดินพอกหางหมูนะเพราะว่ามันพอมีมันมากแล้วมากมากขึ้นมากขึ้นแล้วรายได้มันไม่ได้เพิ่มมันก็ทำให้มันสะสมปริมาณหนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็อยากให้คุณอุ๊งอิ๊งลองดูแล้วลองพิจารณาครับว่าเรื่องของวิกฤตโควิดนะครับภาระของเอกชนหรือภาระของประชาชนก็รับกันมามากแล้วนะครับถึงแม้จะมีการเยียวยาถึงแม้จะมีการอุดหนุนแต่ช่วงเวลานั้นก็ทำให้เกิดวิกฤตการเงินการหลายๆหลายๆครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยขอให้คุณอุ๊งอิ๊งช่วยพิจารณานะครับตั้งกองทุนอันหนึ่งเรื่องเรื่องของกองทุนบริหารทรัพย์สินนะครับช่วงของหนี้ จากวิกฤตโควิดที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าน่าจะมีอยู่ อะไรสามแสนล้านบาทนะครับซึ่งน่าจะประมาณนั้นลองลองลองคุณอุ๊งอิ๊งลองพิจารณาเรื่องนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ ปัญหาการบ้านการเมืองนะครับจริงๆเท่าที่เราทราบกันดีว่าเราประสบปัญหาเรื่องของ วิกฤตทางการเมืองเกิดจากการที่ไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญยังไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งก็ทราบดีผมก็เชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งมีกุนซือด้านการเมืองอยู่แล้วก็เลยอยากให้คุณอุ๊งอิ๊งลองพิจารณาครับว่าเรา สามารถที่จะจัดการในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเร่งจัดทำจัดการเรื่องนี้นะครับทำให้ประเทศชาติการเมืองรัฐบาลนะครับรวมถึงนิติบัญญัติเดินหน้าต่อไปได้อย่างดีนะครับผมก็เชื่อว่าจะสามารถแก้ไขเรื่องของปัญหาการบ้านการเมืองได้แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็ก็คือเรื่องของ เอ่อ SME ในประเทศนะครับที่กำลังจะวิกฤตกำลังจะเอ่อกำลังจะประสบปัญหามากมายแบกภาระไม่ไหวยอดขายตกต่ำเกิดจากเรื่องของหนึ่งคือกฎหมายกฎหมายสองคือเรื่องเรื่องของทุนผูกขาดสามคือเรื่องของ สินค้าจีนมาตีตลาดในประเทศไทยนะก็ฝากคุณอุ๊งอิ๊งนะครับช่วยพิจารณาสามเรื่อง